สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะมารู้จักในส่วนของการสร้างภาพ หลังจากที่เราสร้างโมเดลแล้วใส่ Material ลงในโมเดล 3D เราเรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการสร้างภาพ แล้วก็ save ภาพเพื่อไปใช้งาน วิธีการสร้างภาพก็คือการ render render ก็จะมี 2 รูปแบบนะครับ ก็คือ render ที่เป็น Image ก็คือรูปภาพธรรมดากับ Render Animation ซึ่งในส่วนนี้ยังไม่พูดถึงนะครับ Render Animation ก่อนที่ทำการ Render จะมีการตั้งค่าบางส่วนนะครับของตัวโปรแกรม เลือกไปที่ตัว Render Property ตัว Render Property จะประกอบด้วย Render Engine เราต้องเลือกเป็น Cycle เพื่อสร้างภาพให้สมบูรณ์แบบ ส่วนถ้าใครมี GPU นะครับ ซึ่งปกติเครื่องคอมพิวเตอร์จะมีอยู่แล้ว ใช้ GPU ในการ render จะเร็วกว่า CPU เพราะ GPU เป็นการ์ดกราฟิกทำมาเพื่อเกี่ยวกับพวก 3 มิติโดยเฉพาะ คำสั่งบางคำสั่งนะครับที่สำคัญ ตัว Max Sample เป็นตัวกำหนดค่าพิกเซลที่จะ render นะครับ ยิ่งมีค่ามากความละเอียดยิ่งสูง ซึ่งตรงนี้ผมใช้แค่ 100 พอ ปกติ default เขาประมาณ 4,000 กว่า ผมใช้แค่101เพื่อทำให้ render ได้เร็ว ภาพก็จะมีความละเอียดต่ำลง เมนูถัดมาก็คือตัว Output Output ที่สำคัญนะครับก็คือจะมีค่า resolution x y เป็นตัวกำหนดค่าที่เราจะ render ออกมาว่ามีขนาดเท่าไหร่ ในมาตรฐานนะครับก็คือ Full HD 1920 คูณ 1080 ส่วนเปอร์เซ็นต์ ถ้า 100% ก็คือเต็มรูปเลยนะครับ ส่วน 85% ก็ลดตามลำดับ ขนาดก็จะลดลงนะครับ ขนาดของตัว resolution ก็จะลดลงตามเปอร์เซ็นต์ 50% ก็คือครึ่งหนึ่งของ 1920 ตอนนี้ผมกำหนดให้ 85 ส่วนด้านล่าง frame rate ก็สำหรับการทำแอนิเมชันนะครับ ก็คือเริ่มสตาร์ทที่เฟรมเท่าไหร่ จบลงที่เฟรมเท่าไหร่ แล้วก็ render ทีละเฟรม หรือถ้าเราคลิกกรณีที่เรามีแอนิเมชันนะครับ ถ้าเราคลิกไป 2 ตัวโปรแกรมก็จะกระโดดข้ามนะครับ ก็คือ render เฟรมที่ 1 แล้วก็ไปเฟรมที่ 3 แล้วก็ไปเฟรมที่ 5 กระโดดข้ามไปเรื่อยๆ ส่วนด้านล่าง Output จะเป็นที่อยู่ของไฟล์ที่เป็น cache เราว่า render ออกไปอยู่ที่ไหน ส่วนตรงนี้จะอยู่ใน temp นะครับ แล้วก็มีรูปแบบ format ของรูปภาพที่เราจะ render ออกไป มี BMP Iris PNG JPEG แล้วก็ Targa แล้วก็มีหลายรูปแบบนะครับ มีทั้งเป็นไฟล์วิดีโอ ซึ่งในหัวข้อนี้เราจะใช้เป็น PNG นะครับ ส่วน Color ก็มีหลายแบบ ปกติก็จะใช้ RGB หรือ RGBA A นี้ก็คือตัวโปรแกรมจะสร้าง Alpha Channel ให้เราโดยอัตโนมัติ Compression ก็คือการ compress ภาพ ยิ่งมีค่าเยอะนะครับ ยิ่ง compress มากทำให้ความละเอียดของภาพลดลง หลังจากที่เราได้ค่าต่างๆที่เรากำหนดในการ render แล้วก็มาสั่ง render ที่เมนูด้านบน คลิก Render Image หรือใช้กดคีย์บอร์ด F12 เมื่อ render เสร็จ จะได้รูปที่ปรากฏนะครับ ในส่วนของเมนู เกี่ยวกับการ render ก็จะมีเมนูแรกก็เกี่ยวกับรูปแบบที่เราจะดูในวิวของเรา เช่นผมเลือกให้ดูนะครับ 3D Viewport มันจะขึ้นอย่างนี้ ปกติเราใช้ Image Editor ก็จะเป็นตัวที่เราสร้างภาพขึ้นมา คลิกมาที่ View ตรงนี้นะครับ View นี้จะเป็นตัวกำหนดเฟรมหรือ Zoom in Zoom out ก็คือ scroll ตรงกลางนะครับ Zoom in หรือ scroll ออกทำให้ดูนะครับตรงกลางเข้าออก เมนูที่สำคัญก็คือตัวนี้ Image เรา save ภาพที่เราสร้างขึ้นจากโปรแกรม Blender ได้ ถ้าคลิก save ก็จะ save ขึ้นไปเลย ส่วนถ้า Save As save เป็น format อื่นได้ เช่น JPEG Targa หรือรูปแบบที่เราต้องการ คลิก Save ผมจะยกตัวอย่างนะครับ save เป็น JPEG คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ Save Image As รูปก็จะเป็น JPEG ในลักษณะเดียวกันนะครับก็คือหลังจากที่เรา save เปิดรูปที่เราสร้างขึ้นมาได้โดยคลิกที่ Open ผมเลือกรูปที่ผมสร้างไว้นะครับ ตัวนี้เปิดขึ้นมา ก็จะได้รูปแบบนี้ ส่วนเมนูอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นรูปที่เราเปิดขึ้นมาหรือใช้ในตัวโปรแกรม แล้วก็มีโฟลเดอร์ต่างๆ สามารถ Copy Image แล้วก็เปิดโฟลเดอร์ที่เราสร้างภาพไว้ ผมปิดเมนูนี้ไปก่อนนะครับ ปกติ การใช้งานโมเดลของเรา เราจะไม่มีพื้นตรงนี้นะครับ แต่เพื่อความสวยงามผมจะสร้างพื้นขึ้นมาเฉยๆ ถ้าเราต้องการเฉพาะตัวโมเดลที่เราใช้งาน ก็ปิดพื้น ผมคลิกที่พื้น แล้วก็ปิดตา แล้วก็ปิดตรงตัวกล้องนี้นะครับ จะทำให้ไม่สามารถ render พื้นได้ แล้วก็สั่ง render ใหม่ เมื่อโปรแกรม Blender สร้างภาพให้เราเสร็จแล้วจะเป็นรูปแบบ PNG ตัวนี้ จะไม่มี background นะครับ นำไปใช้งานต่างๆได้ หลังจากได้รูป Save As เปลี่ยนนะครับเป็น 03 เป็น PNG นะครับ กรณีที่ต้องการตัด background ออก Format ที่ใช้นะครับก็คือ PNG หรือ Targa ก็สามารถตัด background ได้ แต่ปกตินิยมก็คือ PNG ถ้า save เป็น JPEG ตัวนี้จะติด background สีดำแบบนี้ไปด้วยนะครับ ต้อง save เป็น PNG คลิก Save as Image นำมาใช้ในงานที่เราต้องการนะครับ ผมเลือก background ที่เป็นรูปโต๊ะ แล้วจะนำกระป๋อง 3 มิติที่เราสร้างขึ้นมามาใส่ไว้ในรูป โดยใช้โปรแกรม Photoshop นะครับ ผมเลือกเข้ามาวางได้เลย จะเห็นว่ากระป๋องของเราถูกตัดออก ฝั่งนี้นะครับ จะถูกตัดออกจาก background นำมาวางได้เลย เราจะได้รูปภาพ ที่ทำจากโปรแกรม Blender นะครับ ที่เป็น 3 มิติ เข้ามาใช้ในงานของเรา สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ